สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ตะคำไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะนะคะเอาละค่ะมาค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะวันนี้เช้านี้นะคะเราตั้งชื่อว่านะคะบทบาทใหม่ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณคะบทบาทใหม่ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดอะไรขึ้นณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะคุณกำลังจะได้รับบทบาทใหม่อะไรในชีวิตที่ครูบาอาจารย์ส่งมาถึงคุณนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่จะประทับในที่นี้นะคะบทบาทใหม่ในชีวิตของคุณนับจากนี้จะเป็นอย่างไรคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าบทบาทใหม่ของคุณคืออะไรแต่นี่คือเสียงจากครูบาอาจารย์ที่มาบอกคุณว่าบทบาทใหม่ในชีวิตคุณของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองและให้เรามาสื่อนั่นเองค่ะมาค่ะท่านต้องการบอกอะไรให้คุณตั้งรับหรือยินดีรับในสิ่งใดคะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะต้อนรับบทบาทใหม่สาธุสาธุสาธุบทบาทใหม่ในความเป็นอภิมหาเศรษฐีนี่คือบทบาทแห่งเศรษฐี นะคะบทบาทแห่งเศรษฐีคือ10เหรียญครอบครัวของคุณจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขคุณเห็นไหมคะครอบครัวมีพ่อแม่ลูกนะคะแล้วก็เด็กน้อยแล้วก็คุณย่าคุณยายเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา อาจจะเชื่อมกับเมื่อคืนก็ได้นะคะเมื่อคืนนี้ถ้าใครไปดูนะคะเราไม่สปอยเราบอกได้แค่นี้แล้วนี่คืออะไรคะนะคะนี่คือ Three of Wands นะคะเรื่องการงานคุณจะมีงานเข้ามา งานนี้จะเป็นงานที่3บางทีความสุขของคุณอาจจะมาจากด้านการงานการงานเข้าเงินก็เข้านั่นเองนี่คือไพ่แห่งเศรษฐี10เหรียญไม่มีอะไรดีกว่า10เหรียญนอกจากราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะนี่คือไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยจากไหนคะร่ำรวยจากธุรกิจการงานการค้าการขายของคุณคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานคุณกำลังมองหาเส้นทางที่3ในชีวิตคุณโอกาสงานที่3ของคุณคุณจะได้ขายที่ขายทางหรือว่าด้านการงานอะไรที่คุณกำลังจะทำอยู่มันคือความก้าวหน้าและความสำเร็จ ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่ความสำเร็จวันสองวันรวยครั้งนี้ไม่ใช่รวย2วัน3วันแต่จะเป็นรวย10ปี20ปีจนชั่วลูกชั่วหลานคุณนั่นเองนะคะนับจากนี้นะคะบทบาทชีวิตใหม่ของคุณคุณเตรียมรับสิ่งใดอีกคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Temperance คุณเตรียมตัวรับบทบาทใหม่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงนำไปสู่ชีวิตที่มั่นคงและถาวรและยั่งยืนของคุณนั่นเอง Temperance จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต เพราะไพ่ภพตนุของคุณตัวตนของคุณคือ Temperance ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้รับรู้เลยว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนและมั่นคงในอนาคตนั่นเองคือ10เหรียญนั่นเองนะคะ และนับจากนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดบ้างคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดบ้างคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจบจบทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพราะจังหวะชีวิตการเปลี่ยนแปลงวันนี้วินาทีนี้ตั้งแต่คุณเข้ามาดูนี่คือ The Wheel of Fortune และ Temperance มายืนยันเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจากชีวิตที่เคยมีปัญหาหรืออะไรก็ตามนับจากนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วเปลี่ยนแปลงด้วยจังหวะชีวิตของคุณคุณจะมีโชคลาภเข้ามานี่คือ The Wheel of Fortune ยังไงก็ได้โชคลาภจะเป็นบ้านรถเงินทองอะไรก็ตามแต่จังหวะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง 1,000,000%ค่ะเพราะคำยืนยัน Temperance แล้วก็อะไรคะ The Wheel of Fortune ออกมาย้ำอีกครั้งเป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีในรอบ10ปีในรอบ20ปีในรอบ2ปีหรือว่าในรอบ2เดือนหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณเจออยู่บทบาทชีวิตหนักๆของคุณนะตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าบทบาทใหม่ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่านะคะนี่คือ7ถ้วยถ้วยรางวัลอย่ามัวแต่ฝันให้ลงมือทำถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีเหมือน10เหรียญเพราะฉะนั้นคุณมีพรสวรรค์คุณวาดฝันไว้แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำแล้วสิ่งใดเล่าจะเข้ามาหาคุณนี่คือ ถ้วย7ถ้วยถ้วยรางวัลสำหรับคุณพรสวรรค์คุณมีโอกาสมาถึงคุณแล้วเมื่อคุณเจอสิ่งไหนถ้าคุณคิดว่าสิ่งไหนสิ่งนั้นใช่ของคุณคุณจงลงมือทำแล้วสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่10เหรียญที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าต่อค่ะ ทุกคนนี่คือ4เหรียญค่ะ4เหรียญตอนนี้ให้คุณดูกระเป๋าตังค์ของคุณจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรให้คุณดู10เหรียญเพราะอนาคตคุณคือนี่คือเจ้าของราชวังแวร์ซายคุณเห็นแค่ประตูนี่คือประตูนะคะประตูทางเข้าบ้านของคุณแค่ประตูทางเข้าบ้านของคุณยังสวยขนาดนี้คุณคิดว่าภายในบ้านจะสวยขนาดไหนคะนี่คือ Four of Pentacles นะคะจะคิดทำอะไรนะช่วงนี้ให้ดูกระเป๋าตังค์ของคุณก่อนให้รักและหวงแหนนะคะเงินเป็นสิ่งมีค่า จงใช้เงินให้คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์นั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างณช่วงเวลานี้สิ่งที่ไพ่มาบอกว่านะคะ ถ้าคุณอยากเป็นมหาเศรษฐี คุณก็ต้องรู้จักรักเงินและใช้เงินให้ถูกทาง เพราะนี่คืออนาคตบ้านหลังใหญ่ ไม่ใช่บ้านไม้แต่เป็นคฤหาสน์ เหมือนพระราชวังแวร์ซายน์นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนับจากนี้คุณได้กวาดน้ำคว่ำขันให้กับเจ้ากรรมนายเวรของและคุณแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ใคร่หรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาไม่ดีกับคุณ คุณเห็นไหมคะ คุณเห็นด้านล่างไหม ที่มีเงาเจ้ากรรมนายเวรที่คอยมาทำร้ายทำให้คุณไม่เจริญความก้าวหน้า นับจากนี้คุณจะเป็นคนใหม่ คุณจะเป็นคนที่แกร่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้น ใครเข้ามาหาคุณ คุณก็จะอ่านใจคนได้ คุณจะไม่ใช่ผู้หญิงบอบบางอีกต่อไปแล้ว คุณจะเป็นผู้หญิงที่สู้คน นับจากนี้ราชินีถือถ้วยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นั่นเองนะคะ คุณใครดีมาก็ดีกลับ ใครร้ายมาคุณก็ร้ายกลับบ้าง เพราะปกติราชินีถือถ้วยจะเป็นผู้หญิงเหมือนนางเอก เหมือนอะไร <laughs> เหมือนนางเอกละครซีรีส์ข่าวค่ำที่โดนรังแกนะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่นะคะ นับจากนี้คุณจะมีความแกร่งมากขึ้น วาสนาบารมีคุณได้กวาดน้ำคว่ำขันแล้ว หรือมันจะอาจต่อเนื่องกับคลิปเมื่อคืนนี้ก็ได้นั่นเองเกี่ยวกับคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาในชีวิตคุณนั่นเองและนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god เราคิดว่ามันต่อเนื่องกับเมื่อคืนนี้แน่เลย สาธุสาธุไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกทิศทุกทาง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จหนทางข้างหน้า คือราชาถือเหรียญ เมื่อคุณเป็นอัศวินถือเหรียญ คุณเป็นนักลงทุนอยู่แล้ว คุณชอบลงทุน คุณหานะคะ หาทุนที่จะเข้ามาบริหารจัดการในองค์กรของคุณ คุณจะหาได้ง่ายๆ สบายๆ เพราะคุณเป็นนักธุรกิจนะคะ ธุรกิจด้านการเงิน ยิ่งถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนี่โอ้โห คุณมีความแบบหาตัวจับยากนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และอะไรต่อคะ สิ่งบทบาทใหม่ที่คุณควรจะรับรู้และตั้งรับและยินดีรับต่อค่ะ Hermit ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณทำอะไร ให้คุณศึกษาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ก้าวไปสู่ข้างหน้า โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนัก เมื่อเชี่ยวชาญแล้วนะคะ เมื่อเชี่ยวชาญเอาความรู้นั้นนะคะ ที่คุณตกผลึกหรือตก ที่คุณตกผลึกเรียบร้อยแล้วออกมาใช้นะคะ คุณเหมือนบางคนนะคะ คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีๆ อยู่ดีๆ คุณก็จะเจอการออกเดินทางครั้งใหม่นี้ คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่มีวิชาเก่งกล้ามาสอนคุณในเรื่องทุกเรื่องนะคะ นับจากนี้หรือตัวคุณเอง คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญรอบรู้ในเรื่องนั้นๆ คุณจะเป็น number one เราบอกเลยว่าถ้าคุณได้เรียนรู้ศึกษาบางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้คุณได้ศึกษาคุณได้เรียนรู้ แล้วคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ และชำนาญการในเรื่องนั้นๆ จนหาตัวจับยากนั่นเองนะคะ เพราะ The Hermit ออกมาคือความเก่ง ความฉลาด ความเชี่ยวชาญ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Five of Wands ในบางครั้งถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาเหมือนมีอะไรมาขัดขวางคุณนะคะด้วยบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละค่ะ เหมือนมีอะไรมาขัดขวางคุณให้คุณปล่อยวางนะคะ ตั้งสติอย่าใช้อารมณ์เท่านั้น เมื่อเราใช้อารมณ์มันก็จะไม่มีอะไรดี แต่เมื่อเราใช้สติแล้วมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าเวลานะคะ เจอสถานการณ์ขับขันให้ตั้งสติก็เหมือนเรื่องการเรื่องงาน เมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ใช้สติในการทบทวนพูดคุยกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างห้าไม้ก็แค่ไม้จิ้มฟัน แค่นั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ ที่เกิดปัญหาเนี่ยคืออะไรคะ นี่คือปัญหานะคะ ในเรื่องการงานคุณจะเจอ แต่ถ้าคุณได้ศึกษาเข้าใจในงานที่คุณทำนะคะ แล้วคุณรู้จักแบ่งงานให้ถูกกับคน Extra Work Extra Money อย่าคิดว่าคุณเก่งคนเดียว การเก่งคนเดียวสู้เก่งหลายคนไม่ดีกว่าเหรอคะ คุณจะได้พักผ่อน พักกาย พักใจนะคะ เห็นไหมคะ โจโฉเนี่ยเขาจะมอบให้ลูกน้องแต่ละคนนะคะ มอบงานให้ลูกน้องแต่ละคนเพราะความเชื่อใจลูกน้อง แต่ขนเบ้งนะคะ เป็นคนฉลาดจริง แต่ไม่เคยใช้ ไม่เคยไว้วางใจใครเลย แม้แต่ไปจุดเทียนหน้าหอระฆังเขายังไปจุดเอง เพราะฉะนั้นวางคนให้ถูกกับงาน แล้วคุณจะมีความสบายใจ หรือถ้าตอนนี้คุณทำงานหนักนะคะ คุณลองมองดูตัวเองสิคะว่าคุณทำเท่านี้ คุณก็ได้เงินเดือนเท่านี้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่กล้าเปลี่ยนแล้วใครจะเปลี่ยนนะคะ ชีวิตคุณมีชีวิตเดียว นับจากนี้รักตัวเอง แล้วสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ งานทุกงานถามว่า งานทุกงานมีความสำคัญไหม สำคัญแต่สุขภาพของคุณสำคัญกว่า ครอบครัวของคุณสำคัญกว่านั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้คุณรักตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามคุณจะมีรักใหม่ๆเข้ามาและที่สำคัญรักงานได้แต่อย่าทำร้ายสุขภาพจิตสุขภาพใจตัวเองนั่นเองแล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนี่คือหนึ่งถ้วยค่ะนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถ้าคุณรู้จักปล่อยวางนะคะให้คนอื่นได้อย่าลืมว่าตอนเราเข้ามาใหม่ๆเราก็ไม่เป็นงานเหมือนกันนั่นเองนะคะสอนให้คนอื่นได้งานเราจะมีความสุขการเป็นผู้ให้จะได้รับผลประโยชน์มากกว่าเป็นผู้รับนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะสิ่งที่เขาจะได้รับความรักครั้งใหม่ความสุขครั้งใหม่เมื่อคุณปล่อยวางได้ความสุขครั้งใหม่ก็จะกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะถ้าใครทำงานอยู่หนักอยู่ก็ขอให้ปล่อยวางนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนี่คือคุณจะมีความสุขซ้อนความสุขเลยค่ะนี่คือหนึ่งถ้วยเสร็จแล้วแล้วนี่คือเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วย Page of Cups คุณจะมีความรักเกิดขึ้นจะมีสิ่งดีๆทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขราวปาฏิหาริย์ใครมากระทบกระทั่งจิตใจคุณอีกต่อไปไม่มีอีกแล้วค่ะความสุขจะเกิดขึ้นนะคะถ้าคุณรู้จักปล่อยวางเห็นไหมคะมีแต่ความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้เด็กถือถ้วยคือ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองและในคนอื่นนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณราวปาฏิหาริย์และที่สำคัญคุณเป็นคนที่นะคะมี sixth sense อยู่ในตัวจงเชื่อใน sixth sense ของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะต่อค่ะ ถ้าบางสิ่งมันไม่ไหวนะคะออกไปหา passion ใหม่ๆนะคะนี่คือ8ถ้วยบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังหมด passion นะคะก็ออกไปข้างนอกไปหาความสุขให้ตัวเองเมื่อมีความสุขแล้วค่อยเข้ามาก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือ8ถ้วยบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ได้ดั่งใจหรือว่าช่วงนี้คุณหมด passion กับอะไรบางอย่างก็ออกไปข้างนอกอย่าอยู่ที่เดิมเพราะการอยู่ที่เดิมมันเหมือน ซ้ำเติมสภาพจิตใจให้จิตใจเราห่อเหี่ยวให้เราไม่มี passion ในการทำงานหรืออะไรนั่นเองนะคะทุกคนคะแล้วยังไงต่อคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรื่องการงานนะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวตนนะคะให้รู้ว่าเราเป็นเรานะคะแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คนอื่นเป็นด้วยไม่ใช่ว่าฉันเป็นอย่างนี้ต้องยอมรับฉันให้ได้นะแต่คุณไม่เอาใจคนอื่นมาใส่ใจเราอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่นี่คือราชินีพระจันทร์ก็คือ The High Priestess นะคะคุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นทุกเรื่องราวแต่บางทีคุณก็อยากให้คนอื่นเข้าใจ คุณก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าคุณเป็นแบบนี้นะ ที่จริงคุณเป็นแบบนี้ คุณอยากให้ได้งานแบบนี้ทำให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดดีๆกับเขา แล้วสิ่งที่คุณจะได้มา มันจะได้เกินความคาดหมายนะคะ ถ้าคุณพูดดีไม่มีใครเขาจะไม่ช่วยทำนะคะ แล้วเข้าใจตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ รู้บทบาทตัวเองนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะคะ คุณเป็นนักเจรจานะคะ เป็นนักเจรจาที่ดี คุณใช้จิตวิทยาความรู้ของคุณที่มีนะคะทำให้คนอื่นคอยตามคุณได้ เราเชื่อ1,000,000%เพราะคุณเป็น The Hermit และ The High Priestess นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะเจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาคู่ที่นะคะ หากันจนเจอถ้าใครยังไม่เคยมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หานะคะ เป็นคู่ soulmate ของคุณ แต่ถ้าใครมีคู่รักแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ความสุขแบบเหลือล้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้เขาจะได้เจออะไรอีกคะ บทบาทใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิต ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่องอารมณ์และคนชักใยอยู่ด้านหลังนะคะ ฟังหูไว้หูนะคะ อย่าเชื่อคนง่าย นั่นเองระวังเรื่องอารมณ์และคนชักใยอยู่ข้างหลัง ฟังหูไว้หูและใช้สติอารมณ์ในอย่าใช้สติอารมณ์ในการตัดสินนั่นเองนะคะ นี่คือ The Devil ออกมาเลยค่ะนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นใหญ่ คุณต้องใจให้นิ่ง เพราะอนาคตของคุณคือเศรษฐีนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อทดสอบให้คุณได้รู้ว่าถ้าเป็นเรื่องความรักก็อย่าเชื่อใครง่ายๆนั่นเองนะคะ ให้รักตัวเองให้มากที่สุด ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป เพราะความลุ่มหลงมัวเมามันมีทุกคนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภนะคะ ถ้าความรักคุณไม่สนนะคะ คุณไม่สน คุณก็โฟกัสในเรื่องเงิน คุณจะมีโชคลาภ คุณปรารถนาจะมีโชคลาภ คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่จนถึง10เหรียญ การงานคุณปรารถนาสิ่งใด ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีโชคลาภ คุณก็จะมีโชคลาภ เพราะอะไรคะ Page of Cup ที่เราบอกว่าคุณเป็นคนที่มี Sixth Sense นั่นเองนะคะ มีสัมผัสที่6นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เชื่อได้แต่อย่างงมงาย แล้วคุณจะมีโชค มีลาภเข้ามานั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะ 1เหรียญนั่นเอง และอะไรต่อคะ สิ่งที่เขาจะได้ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้ข่าวใหม่ๆ ในเรื่องการงาน งานนี้เป็นงานทดลอง งานนี้เป็นงานวิจัย คุณเตรียมรับข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานได้เลยค่ะ เพราะการงานของคุณกำลังจะโดดเด่น เป็นงานที่2นั่นเองค่ะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้ก้าวกระโดด มีโชคในด้านการงาน และมีโชคในด้านการเงิน คุณจะมีโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Lover นะคะบทบาทใหม่ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย บทบาทใหม่ในครั้งนี้ คุณจะได้เจอคู่ soulmate ของคุณ คือคู่ที่ใช่ คู่ที่เหมาะสม คู่ที่ตามหากันจนเจอ ถ้าใครไม่ดี เขาจะจากคุณไปอย่างอัตโนมัติ ถ้าใครไม่ดีกับคุณนะคะ ถ้าคู่ดีกันแล้วนะคะ ก็จะดียิ่งขึ้น แต่ถ้าคู่ที่หย่าร้างกัน หรือถ้าคู่ไม่ใช่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออะไรกันก็ตามนะคะ จะจากลากันด้วยดี แล้วจะเป็นสิ่งดีๆ แล้วคนใหม่จะเข้ามาให้ทำให้จิตใจคุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งเป็นคู่ soulmate นั่นเองนะคะ คู่แท้ของคุณ The Lover นะคะ คุณจะได้เจอคู่รักที่เหมาะสมซึ่งกันและกัน และอยู่กันไปด้วยความเป็นคู่สร้างคู่สม คู่มั่งคู่มีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ และนี่อะไรคะ ราชาถือดาบ อุปสรรคปัญหาบทบาทใหม่คุณจะไม่มีอีกแล้ว เพราะคุณคือราชา <laughs> เพราะคุณคือราชาถือดาบ เพราะคุณคือเฉยเลย เพราะคุณคือราชาถือดาบนั่นเองนะคะ บารมีของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะได้เจอผู้ชายที่เงียบๆนะคะ อาจจะเป็นด็อกเตอร์แล้วล่ะค่ะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็เป็นผู้มีบารมี มียศ มีตำแหน่งนะคะ เป็นผู้มีบารมี มียศ มีตำแหน่ง อาจจะเกิดราศีมังกร ราศีเมษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายแบบนี้นะคะ เป็นผู้มียศ มีตำแหน่งนั่นเองนะคะ เป็นผู้มีบารมีนั่นเองนะคะ มารักมามอบความสุขให้กับคุณค่ะ แล้วยังไงต่อคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงที่สวยมาก พร้อมจะเป็นแม่ของลูกนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงที่สวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ดูยังไงก็สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงอวบหรือยังไง ก็เป็นผู้หญิงที่สวย มีความพร้อมจริตความเป็นแม่บ้าน จริตความเป็นแม่ของลูกมากๆ พร้อมจะแบบว่าเป็นแฟนที่ดีของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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  นี่คืออะไรคะ นี่คือ9ถ้วย 9ถ้วยคือความสุขที่คุณจะได้รับ ครอบครัวของคุณธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง หรือคนเป็นครอบครัวนะคะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข ธุรกิจการงานของคุณ คุณวางตัวได้เลยค่ะ นับจากนี้นะคะ ความสุขความสำเร็จในชีวิต 9ถ้วยเพื่อก้าวไปสู่ 10ถ้วย อนาคตที่ยิ่งใหญ่ แล้ว 10 เหรียญนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ในเวอร์ชั่น 2025 ชีวิตคุณจะเต็มเปี่ยมแต่บทบาทใหม่ของคุณคือบทบาทเศรษฐีนั่นเองค่ะ เตรียมรับบทบาทเศรษฐีในอนาคตเร็วๆนี้ไม่เศรษฐีได้ไงคะ1เหรียญกับ10เหรียญนั่นเองนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความรักบารมีของคุณได้บังเกิดแล้ว คุณไม่ได้ทำงาน1นะคะ คุณจะมีงาน2เข้ามาโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีราชวังแวร์ซายเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงบทบาทใหม่ๆ 1,000,000%ค่ะ คลิปนี้วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ